เจอแล้วครับ ชะโดครับชะโดเหยื่อสดปลาไหล มาหนึ่งอีกตัวแล้วครับหนึ่งตัว
อันนี้เขาสองเลย
ตัวที่สองครับ ตัวที่สอง เหยื่อปลาไหลสดครับ ธรรมชาติ
มันบอลทีแรกละ บอลที่หันเลย น้อยกว่าตัวนี้นะ น้อยกว่าตัวแรก
หน่อยกว่า ครับ เอาเลยครับปลดเลย ตัวที่สอง หลังจากตีมาสักพัก <laughs> ทะลุอยู่วะ
โอ้ยทะลุเลยว่ะ ถือตัวที่สองเลย ถือตัวแรกเลย
ตัวที่สองมาถือตัวแรก
ตัวแรกตัวท้ายที่หายพอถึงเลย
แห้งไรตัวหน่อย
เนี่ยใช่ปะ
บรรยากาศครับเขื่อนลำพันซาดครับ กำลังร่มๆครับร่มๆ ตัวที่สองครับตัวนี้
ครับตัวที่สอง
ตัวที่สองแล้ว เลยครับ ติดตามชมผลงานกัน